แทนคำว่าห่วงหา ลูกขอมาอิงไออ้อมอกนี้ คือรสสัมผัสละมุนคุ้นเคยดี ทุกวันเดือนปีที่พ้นไป สื่อภาษาแววตาที่อาทร ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนหาย ผู้พันสายใยรัก เชื่อมคล้องสองหัวใจ ดุจดังเป็นชีวิตเดียวกัน พระคุณแม่เปี่ยมล้น ลูกยังคงจดจำ เพียงหนึ่งคำจะพูดไป แทนคำว่าห่วงหา ลูกขอมาอิงไออ้อมอกนี้ คือรสสัมผัสละมุนคุ้นเคยดี ทุกวันเดือนปีที่พ้นไป สื่อภาษาแววตาที่อาทร ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนหาย ผู้พันสายใยรัก เชื่อมคล้องสองหัวใจ ดุจดังเป็นชีวิตเดียวกัน พระคุณแม่เปี่ยมล้น ลูกยังคงจดจำ เพียงหนึ่งคำจะพูดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชื่อน้องอะไรครับ น้องไอคิว น้องไอคิวรักหมาม่าไหมครับ
รัก
รักเท่าไหน โอ้เท่าฟ้าเลยเหรอ น้องไอคิวอยากบอกอะไรหมาม่าครับ ขอให้หมาม่า อ๋อ มีความสุขแล้วมีอะไรอีก มีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหม หมาม่าน้องไอคิวชื่ออะไรครับ
แม่หมี
อ๋อ ชื่อแม่หนิง
แต่ป้าแบบแต่พี่ดิ
แล้วก็พี่ไอรีน น้องไอคิวบอกรักหมาม่าหน่อยครับ
หนูรักหมา
แต่น้องไอคิวส่งหัวใจให้หมาม่าหน่อยครับ
ชื่ออะไรครับ
ช่วยหน่อย
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ไปใช้คุณนนท์
ดังๆลูก
คุณยายคุณนนท์ครับ
มาม่าชื่ออะไรลูก
อะไรนะ
มาม่ากิฟ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
รักใคร
รักใครรักป๊าป๊า
รักมาม่าไหมคะ รักแค่ไหน
รักมากเลย
มากแค่ไหน
มากมากเลย
รักเท่าอะไรลูก
ทางต้นเสาเหมือนบนต้นโตนะ
ไดโนเสาร์เหรอลูก
ใช่ พ่อไดโนเสาร์
อยากให้มาม่าอะไรลูก
ให้สุขภาพดี
ให้สุขภาพดีอะไรอีกคะ อะไรอีกคะ มองกล้องค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เวลาที่เฮฮามาโรงเรียนเวลาเฮฮาคิดถึงหมาม้าเฮฮาจะดูอะไรลูก เฮฮาเอาอะไรมาด้วยที่กระเป๋า ไปดูสิ เอากระเป๋ามาดูสิคะ เฮฮาลองเปิดดูสิ
เราก็อยาก
อะไรคะ
มีลูกมาด้วย
ไหนโชว์ซิรูปอะไรเอ่ย รูปใครคะนี่
ป๊าป๊า
แล้วใครคะ
เฮฮาเอ้ยป๊าป๊า มาม่าฮีฮา
ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ ว้าว เฮฮาเอามาทำไมลูก
เพราะว่าฮีฮาอยากดู
อยากดูเพราะว่า
เพราะว่าชอบอยากดู
อยากดูให้หายคิดถึงเหรอคะ
ใช่
โอ้
จุ๊บ
จูบ จูบอย่างนี้ เอามีเสียงด้วย ไม่บังนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องมิลินค่ะ
ค่ะ
น้องมิลินอยากบอกอะไรหม่าม้าคะ ขอให้
ได้แข็งแร
อ๋อน้องมิลินขอให้หม่าม้าแข็งแรงใช่ไหมคะ
ง
น้องมิลินรักหม่าม้าไหมคะ
รัก
รักเท่าไหนคะ โอ้เท่านี้เลยเหรอคะ น้องมิลินบอกรักหม่าม้าหน่อยค่ะ รักหม่าม้าค่ะ
รักมาม่าค่ะ
ไหนน้องมิลินส่งหัวใจให้หม่าม้าด้วยค่ะ ยิ้มให้หม่าม้าด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเนยค่ะ
หม่าม้าน้องเนยชื่ออะไรคะ น้องเนยอยากบอกอะไรหม่าม้าคะ
ให้มีคำพูด
อ๋อ ให้หม่าม้ามีความสุขเหรอคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ น้องเนยรักหม่าม้าไหมคะ รักเท่าไหนคะ โอ้เท่านี้เลยเหรอคะ ไหนน้องเนยบอกรักหม่าม้าหน่อยค่ะ ส่งหัวใจให้หม่าม้าด้วยค่ะ
ขอใจให้
สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
เป็นน้องกาก้า
อ๋อ ชื่อน้องไกก้า น้องไกก้าหม่าม้าน้องไกก้าชื่ออะไรครับ น้องไกก้าอยากบอกอะไรหม่าม้าครับ
อยากให้มามีความสุข
อ๋อ อยากให้หม่าม้ามีความสุข น้องไกก้ารักหม่าม้าไหมครับ
รัก
รักเท่าไหน โอ้เท่านี้เลยเหรอ น้องไกก้าบอกรักหม่าม้าหน่อยครับ รักหม่าม้าครับ
อยากบอกว่าครับ
ส่งหัวใจให้หม่าม้าด้วยครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ น้องแตงครับ หม่าม้าน้องแตงชื่อหม่าม้าอะไรครับ ชื่อแม่นิว น้องแตงรักแม่นิวไหมครับ รักเท่าไหน ไหนรักเท่าไหนน้องแตงทำให้ดูหน่อยสิ น้องแตงอยากบอกอะไรแม่นิวครับ ขอให้
ให้
แม่นิว
ไม่เหนียว
มีความสุข
ไม่น่าสุข
รัก
รัก
แม่นิว
ไม่เหนียว
ครับ ไหนน้องแตงส่งหัวใจให้แม่นิวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ
ดูจะบิน
ดังๆเลย
ดูจะบินดีใจ
ดวินจิตไทยครับ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ดวินรู้จักหมาม้าไหมลูก หมาม้าดวินรู้จักไหมคะ
มาจะ
ดาวินพูดดังๆเลยลูก
ตอนยายา
หมาม้าดาวินชื่ออะไรคะ
เจอกัน
แล้วรักหมาม้าไหมลูก
ที่มันนะคะ
รักแค่ไหนครับ
เจอเยอะๆเยอะ
แค่ไหนนะ ชอบอะไรหมาม้าลูก
ๆ
ฮะ แล้วก็ชอบอะไรอีกลูก ชอบอะไรหมาม้าอีกครับ ชอบที่หมาม้าทำอะไรให้ครับ
ที่ทำงาน
ชอบที่หมาม้าทำงาน ใช่ไหมลูก อ่ะเดวินจุ๊บจุ๊บหมาม้าหน่อยครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย